สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นคีย์บอร์ด Casio รุ่น WK 3007 ครับ รุ่นนี้ก็มีลำโพงในตัวนะครับ หน้าจอก็มองเห็นชัดเจนนะครับ ในที่มืดที่สว่างก็ดูได้ชัดเจนนะครับ เป็นคีย์บอร์ด ขนาด 76 คีย์นะครับ เสียงก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ 600 กว่าเสียงเลยนะครับ ทั้งเป็นคีย์บอร์ด ในระบบ General MIDI ด้วยนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ เอาไว้ทำ sound คาราโอเกะก็ได้นะครับ ระบบเสียงก็เป็น DSP นะครับ ทีนี้มาดู Bender Modulate นะครับ โยกเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอร์ด full chord auto chord เบสนะครับ แล้วก็ finger นะครับ มีให้ครบแล้วก็ ในส่วนของ Fill in out นะครับ ส่งจังหวะก็มีให้ หรือว่าเป็น Blank Register นะครับ มีให้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเลือกเสียงเลือกจังหวะเลือกไว้นะครับ รุ่นนี้จะลงจังหวะได้ทั้งหมด 15 จังหวะเลยนะครับ ในเครื่อง โดยผ่าน ช่องนี้ฮะ เป็น floppy disk ขนาด 1.44 หรือว่า 2D Double DIN นะครับ ลำโพง ซ้ายขวานะครับ เสียงนิ่มๆ แน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องต่อตู้แอมให้ยุ่งยากครับ เพราะว่าลำพัง ลำโพงที่หน้าเครื่องก็เสียงดีมากเลยครับ นุ่มๆที่นี้มาลอง ทดสอบเสียงดูก่อน จังหวะนะครับ สามช่า begin ลองเร่งเสียงดู จังหวะขึ้นนิดนึง เราลองส่งจังหวะดูครับ ลูกทุ่งสากลสามช่า ลงได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้เลยนะครับ แถมแผ่นจังหวะให้นะครับ จังหวะก็ให้ไปแบบ เต็มเต็ม เต็มเต็มแผ่นเลยนะครับ ถ้าอยากจะ รับเพิ่มก็ มีให้นะครับ มีให้เยอะเลยจังหวะ Casio จะลองอะไรอีกลองเปลี่ยนเสียงดูสิ นี่ก็ไปที่ไว้ลองมาทดสอบเสียงพวก เสียงบาสครับบาส เสียงบาส ก็เลือกก่อนนะครับ เสียงบาสดูเสียงเยอะมากเลยนะครับ เร่งเสียงนิดนึง ทีนี้ก็มาดูที่เสียงออร์แกน กลุ่มของออร์แกน ยกเสียงดูสิ ออโต้คอร์ดเบสด้วยนะครับ จังหวะก็160ถึง175จังหวะนะครับ เมื่อกี้ส่งหรือยังส่งหรือยังครับส่งแล้ว ทีนี้ก็ รุ่นนี้ถ้าลูกค้า ไม่เล่นก็เปิดทำ sound คาราโอเกะก็ได้นะครับเพราะว่าระบบเสียงเป็น General MIDI นะครับลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบเสียงได้ที่ร้านหรือว่าไม่มาก็ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำกันแบบ คร่าวๆนะครับ คลิปหน้าก็เดี๋ยวมาเจอ คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ๆนะครับแต่เป็นมือสองนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ